นี่นะครับ รากหากินมีอยู่แค่นี้เองนะครับ ที่เหลืออยู่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสวนบนควนนะครับสำหรับคลิปนี้นะผมจะพาเพื่อนๆมาดูสาเหตุนะครับว่าทำไมทุเรียนต้นนี้นะครับถึงไม่ยอมโตนะครับปลูกมานานเป็นเวลาหนึ่งปีแล้วนะครับก็ยังอยู่เท่านี้นะครับไม่ยอมโตไม่ยอมขยับไปไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะถอนต้นนี้ขึ้นมาให้เพื่อนๆดูนะครับนี่นะครับมาดูสาเหตุแรกกันนะครับสาเหตุแรกนะครับก็ จากเมื่อก่อนนะครับตรงนี้นะครับเป็นโคกทุเรียนแล้วก็เป็นดินนูนมาแบบนี้นะครับมาถึงนี่นะครับประมาณนี้นะครับทีนี้ เกิดจากว่าตัวอ่อนของด้วงกวางนะครับซึ่งทางภาคใต้เรียกว่าหนอนทรายนะครับที่ตัวโตเท่าสองนิ้วอย่างนี้เลยนะครับใส่ฝ่ามือได้อย่างนี้เลยนะ เข้าไปอยู่ในดินตรงนี้นะครับแล้วก็ทำการกัดกินรากซึ่งเป็นรากฝอยรากหากินของต้นทุเรียนนะครับทำให้ส่วนตรงนี้นะครับข้างในเป็นโพรงหมดเลยนะครับอันนี้นะครับผมเพิ่งมาหาสาเหตุนะครับผมเลยทำการเหยียบลงไปนะครับแล้วก็รองเท้าบูทจมหายไปเลยครับผมตรงนี้นะครับแล้วผมก็เลยเหยียบจนตรงนี้แน่นเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้นะครับพอตัวอ่อนของด้วงกวางเนี่ย กินรากทุเรียนที่เป็นรากหากินแล้วเนี่ยต้นก็เลยเหลือแค่รากที่อยู่ข้างล่างซึ่งเป็นราก ที่ใช้ยึดลำต้นเนี่ยหาหากินแทนนะครับโดยตรงนี้นะครับจะไม่มีราก ปล่อยหากินเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการถอนขึ้นกันนะครับโอเคมีรากแก้วอยู่นะครับแต่ว่า เดี๋ยวไปเอาเสียมมา รอสักครู่ นี่นะครับรากหากินมีอยู่แค่นี้เองนะครับที่เหลืออยู่ นี่นะครับ รากพวกนี้นะครับโดนกินหมดเลยนะครับนี่เห็นไหมปลายรากดำนะครับไม่ได้มีรอยหักใหม่เลยนะครับซึ่งเสียหมดเลยนะครับ นี่ นี่นะครับจากเมื่อก่อนนะครับดินเคยอยู่ถึง แค่นี้นะครับแต่ว่ารากตรงนี้ไม่มีเลยนะครับ โอเคมีหินอยู่ข้างในด้วย มีหินอยู่ระหว่างราก เดี๋ยวเราจะมาทำการปลูกใหม่นะครับ โอเคครับผม นี่นะครับก็ให้เพื่อนๆลองขุดแล้วก็มาสังเกตดูนะครับ นี่เห็นไหม ทั้งหมดนะครับ มีรากที่ว่าหากินได้อยู่แค่นี้เองนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ภารกิจถอนขึ้นมาก็เสร็จสิ้นที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ได้ทำการดูแล้วก็วิเคราะห์นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการปลูกซ่อมใหม่นะครับสำหรับต้นนี้นะครับผม โอเคครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ไป